Shiba Inu มีการทำธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดสี่ ล้านเปอร์เซ็นต์ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลในคลิปนี้ด้วย
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมขนาดใหญ่นะครับ เนื่องจากว่า Shiba Inu เนี่ยจะมีการประชุมนะ อ่า งานเนี้ยนะครับ เขาชื่อว่า Mature Global Summit ปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าเกิดสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ โดยผู้นำก็คือ Marker Jasper นะครับ ก็จะเป็นคุมคุมบังเหียนของโปรเจกต์ของ Metaverse จะมีคนเข้าร่วมนะครับ ในงานประชุมประมาณ หนึ่งพัน คน แล้วก็ตัวแทนบริษัท สามร้อย บริษัทนะครับ จาก หนึ่งพัน คน แล้วก็อุตสาหกรรมที่แตกต่างกันนะ ในบริษัทเนี่ยเขาจะมีการจับฉลากก็คือเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ บริษัทนะครับ วิทยากรทั้งหมด สองร้อย คนนั่นเองนะครับ ก็เป็นการประชุมของ Metaverse ก็จะมีเรื่องของอ่าเว็บสามด้วย Microsoft นะครับ แล้วก็ Meta Platform อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการประชุมหลักนั่นแหละ ก็วันนี้เลยมีธุรกรรมขนาดใหญ่ที่มีการเคลื่อนย้ำนะครับ ว่าไม่ใช่การเก็งกำไรนะครับ แล้วก็ไม่ใช่การทำให้ราคา Shiba Inu เนี่ย go to the moon ด้วยนะครับ แต่เป็นข้อมูลที่สำคัญที่จะนำไปสู่ในราคาของชิบะในปีต่อๆไปจนถึงกระแสหลักของ Metaverse ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ ชิบะเขาก็มีการการเคลื่อนย้ายธุรกรรมเนี่ยเติบโตขึ้นประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ คืออ่ารายใหญ่เนี่ยมีการโอนถ่ายเงินเนี่ยจำนวนมากนะครับ แต่ว่าที่เป็นเม็ดเงินหลักๆเนี่ยก็จะมีไม่เยอะหรอกครับนะครับ ก็มาจากหลายแหล่งนะครับ จากที่ไม่ทราบที่มาแล้วก็ คริปโต ดอท คอม นะครับ คริปโต ดอท คอม เนี่ยนะครับ มีการโอนเงินน่ะไปที่ คริปโต ดอท คอม ประมาณหนึ่งร้อย อ่า ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ ล้านนะครับ ชิบะนะครับ ตัวนี้ที่เป็นที่เป็นเหรียญชิบะนะครับ แล้วก็มีการโอนรายย่อยๆอีกประมาณ สองแสนแปดหมื่น ล้านชิบะนะครับ แล้วก็ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านชิบะ แล้วก็ สองแสนหกหมื่นสามพัน ล้านชิบะนะครับ ก็คิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เป็นธุรกรรมใหญ่ๆนะครับ ฉะนั้นเขาก็มีการย้ายเงินนะครับ ก้อนใหญ่ นั้นข้อมูลใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่า อ่า ธุรกรรมใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็มีการย้ายเนี่ยนะครับ ประมาณ สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านล้านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสกุลดอลลาร์นะครับ แล้วก็ อ่าในกระดานเนี่ยประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านนะครับ มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในท่ามกลางราคาชิบะร่วงถึงประมาณ ศูนย์จุดห้า ตัว แปดพัน นะครับ ก็ เป็นข้อมูลนะครับทำให้เห็นว่ารายใหญ่เนี่ยเริ่มมีการขับเคลื่อนน่าจะมีเริ่มมีการใช้ชิบะนะครับ เพื่อจะ เอาไปใช้ในการทำธุรกิจนะครับ ทั้งเว็บสาม Meta Platform ต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้น เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่ได้เยอะอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมการย้าย เพราะถ้าเกิดไล่ไปนะครับ มันก็จะมีเม็ดเงินที่เยอะเป็นมหาศาลอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ทำให้เห็นว่าธุรกรรมหลักๆที่มีการย้ายก็ ก็จะมี สามสี่ ธุรกรรมนะครับ ในภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะมี อ่าก้อนเงินใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ย้ายก็จำนวนหนึ่งเลยนั้นสิ่งตอนนี้นะครับ คือว่าทุกคนก็เพ่งเล็งนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นงานของเขาเรียก Immersive Global Summit ปี สองพันยี่สิบสอง วันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมอย่างเดียวนะครับ ยังเน้นกระแสของอีลอน มัสก์โดยเฉพาะเรื่องของเว็บสามนะครับ เพราะว่ามีข่าวเหมือนกันที่อีลอน มัสก์ก็ได้โพสต์เอาไว้นะครับ ว่า Dogecoin จะกลายเป็นเงินสกุลหลักของโลกใช่ไหม แต่ว่าความคาดหวังอะในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย ไม่ว่าจะวิกตอริกบูทารินก็ออกมาปรามาสอีลอน มัสก์นะครับว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณจะทำ Twitter เนี่ย ให้ผมจ่าย แปด ดอลให้กับคุณเนี่ย ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องมีองค์ประกอบใน Twitter คือระบบ Payment นะครับ แปด ดอลมันจะคุ้มค่าไหมนะครับ กับธุรกิจที่จะเกิดอะไรกับบน Twitter ฉะนั้น Twitter ต้องมีโจทย์คิดหนักนะครับว่า เฮ้ย เขาจะทำยังไงนะครับ ให้ Twitter เนี่ย ผู้ใช้กลุ่มหนึ่งติดนะครับ และก็สามารถที่จะใช้งานบน Twitter โดยไม่เสียลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆไป อย่างที่วางคอนเซปต์ไว้ตอนแรกว่าจะมีการเก็บรายเดือน Twitter นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนหลายครั้งและบทสรุปคือ แปด ดอลลาร์ แต่ว่าปัญหาก็คือว่า มันจะมีใครยอมจ่ายนะครับ ถ้าธุรกิจมันไม่เกิดใช่ไหม ฉะนั้นในระยะแรกเนี่ย ผมเชื่อว่า Twitter นะครับ จะเจาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะ โดยเฉพาะ debit card credit card และมีอีกเรื่องหนึ่งคือ PayPal นะครับ อาจจะมีการเป็น partner กับ Twitter เลยก็ได้นะครับ ใครจะรู้เนาะว่าเพราะว่า PayPal ก็อยู่ฝั่งของอเมริกา ฉะนั้นตอนนี้เขาขาดพันธมิตรอย่างคุณเคที่วูดของ ARK Investment ไปแล้วนะครับ ฉะนั้น ARK Investment ไปลงทุนเรื่องของนั่นแทนนะครับ บริษัทในจีนแทนนะครับ ในเรื่องของ อ่า Bitcoin Lightning แทนนะครับ เรื่องของ ไอ้ WhatsApp นะครับ ที่พัฒนาระบบตัวนี้นะครับ แล้วก็กำลังพัฒนาอยู่ไปเรื่อยๆ ดังนั้นจังหวะนี้ก็มีคนพูดกระแสเนาะถึง PayPal นะครับ จะมาเป็น partner กับ Twitter มันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ไม่มีใครรู้ แต่ว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดและใกล้เคียงที่สุดนะครับ ที่ PayPal จะผนวกกับ Twitter ในเฟสแรกหรือระยะแรกนะครับ ก็อาจจะทำให้ Dogecoin เนี่ยพุ่งไป ฉะนั้นบทความนี้นะครับ คนที่โพสต์เนี่ยก็คือ Shibburn นะครับ โพสต์วันประมาณวันที่ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็มีการโพสต์เอาไว้นะครับ เพื่อจะทำให้ทำให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเอ้ยตอนนี้ความคืบหน้าของ Twitter เป็นยังไง แล้วก็กลุ่มชุมชนของชิบะ เขาก็อยากให้ Dogecoin เนี่ย go to the moon ด้วยนะครับ เพราะว่าชิบะมีผลเอฟเฟกต์ต่อ Dogecoin ด้วย อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ธุรกิจที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คือเขาก็หวังนะครับว่าอีลอน มัสก์จะรับชิบะเป็นลูกบุญธรรมบางด้านนะครับ ไม่ได้หมายความว่าทุกด้านนะ แต่ว่าบางด้านบางโอกาสบางเวลาเพื่อจะทำให้ชิบะราคา go to the moon อ่า ข้อมูลเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราก็มีกลุ่มชิบะด้วย มีกลุ่ม Dogecoin ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมหวังว่าชิบะและ Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี สนใจหารายได้เสริม เอ เอฟ Gaming เป็นแพลตฟอร์ม DeFi ตัวหนึ่ง ที่ใช้ในการฝากเงินต้น ได้ดอกเบี้ย และเป็นเหรียญในการเก็งกำไร สามารถหาลิงก์ได้ใต้คลิปนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ รวมถึงกลุ่ม ไลน์ ที่จะเข้าไปฝากในแพลตฟอร์มของ เอ เอฟ Gaming รายละเอียดสามารถเข้าไปพูดคุยกันใน ไลน์ ได้เลย ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำที่น่าดูเหมือนกัน เก็บไว้สักนิดหน่อยก็ไม่ได้เสียหายอะไร หรือจะเข้าไปฝากเงินก็สามารถจะทำได้ เอาดอกเบี้ยก็ทำได้เหมือนกัน ก็มีหลายธุรกิจ ซึ่งเหรียญตัวนี้อยู่ในเชนของ บี เอส ซี มีการจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย